อ่าครับ วันนี้ก็เป็นวันเดินทางกลับแล้ว มาเมื่อวานวันนี้กลับนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนบ้างเนาะเพราะว่ามันไปมาหมดแล้วเนาะเล่นน้ำก็เบื่อแล้วนี่เล่นน้ำ นี่ ตาแดงแหล่ปี้ปี้เลยนี่ นี่ขุนโจร
แหลมหมดเลย
อ๋อจะไปต่อระยองแถวนั้นก็ไปมาหมดแล้วเนาะไม่มี คือจะคือกันหมดนั่นแหละ ก็เลย เดินทางกลับเลยครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปนอนที่วังน้ำเขียวแต่ไม่รู้ว่าจะแวะตรงไหนบ้างนะ
เรียนคุณครูประจำชั้น
ไปกางเต็นท์ แต่ตอนนี้หิวข้าวครับ
เทคโนโลยีว่าเด็กๆแก้ศูนย์ได้ส่งงานครบอย่างใครอ่ะ
ไม่รู้กี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง นี่ประมาณบ่ายๆโมงนะ
ผมก็มีสุกตัว
ก็เป็นร้านอาหารข้างทางเนาะ ตรงนั้นก็ออกจากมาจากเขาชีจันมาไม่ไกลนะ
ส่งใหม่คาดว่าจะเรียนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ
นี่แหละ เขาชีจันก็ต้องออกจากซอยนี่นิดนึง
มีปัญหาเรื่องการเรียนของเด็กๆน่าจะน้อยลง
เข้ามาก็จะเจอร้านตรงนี้ฮะ
รบกวนครูสอบถามกับครูวิชาวิทยาศาสตร์
ซุ้มไม้มุงหญ้าคา เนี่ยข้างทางก็จะมีร้านสับปะรดเต็มเลยฮะขายโลห้าโลร้อยสิบโลร้อยแปดโลร้อยเต็มเลยเนี่ย
หน่อยค่ะเด็ก ติดต่อตั้งแต่ คุณชื่ออะไรคะ
ซื้อมาก็ฉ่ำอยู่นะ
ไม่ใช่ศูนย์อ่ะผมไม่เห็นติดเลยอ่ะ
ไอ้เยอะจริงครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เยอะเนื้อตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น อันนี้เป็นกระเพราทะเลโอ้โหมีมีช้อนทองนะฮะ
เยอะมากเลย
เด็ดในช้อนทองเลย เอาชิมครับหิวจัด
กะให้อิ่มเย็นๆเลยเนาะ
อิ่มเมนูเย็นก็ไม่ไม่ได้กินอะไรแล้ว
โอ้โหดูเยอะมากเลยนี่ ไม่กินแบบนี้ไง
นะ
โอ้ย
ชิมครับหิว อืมร้อน เดี๋ยวได้ตุ๋น มันกินร้อนมาก
เทเลย มันมีหลอดอยู่นะคุณแม่หลอดมา มีหลอดไหม
อืมหอมเนื้อ
เอาแม่
หอมเนื้อมาก
ไอ้ของผมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ของแจมยังไม่มา
ใช่เหรอ
อืมคือต้มยำ ธรรมดาก็อร่อยแล้วลูก
อ๋อ
อืมไม่ต้องปรุงเลย
ไปว่าจะลดขบวนตัวมาเนี่ย
โอ้โหลึกของวันนี้
เวลาหิวแกเป็นอย่างนั้นเองว่ะ
ตอนเย็นไม่กินนะ
แกก็ใส่กล่องไว้ก็ได้นี่
กินมื้อเดียวเย็นไม่กิน
ทำไมเขาใหญ่เหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เย็นไม่กิน
ให้จ่อยกินก็ได้น่ะ
อืม
อือหือหอมมาก
กินหนูหนูจะกินกับอะไร
ขอแตงนะ
อร่อยมากเลยทีเดียว
ไม่เห็นนะ
แล้วตอนเย็นหนูจะกินอะไรเอา
อือหือ
เพราะตอนเย็นไม่กินข้าว
ไม่กินหรอกเขาไม่กินกันเด้
เขามากินกันดิ
โอ้แต่ว่าพริกเผาอย่าใส่เยอะเด้อเผ็ดเด้อนี่เด้อ
ไหนอะ
พริกเผาเผ็ด
มันขับได้ละ ข้างไทย
เอาก็นี่ค่ะ เอาโอเค
โอ้ย
น่าจะเผ็ด
ตอนนี้ไปไปกินอยู่ประเทศลาวใหญ่เงี้ย
อยากไปไหนพ่อ
โอ้เยอะมาก อืม
จานไปเลยเลยพอ
ไม่มองเห็นเลยวะ
ถูกมาก
ไม่เห็นนะ ไม่ไม่เห็นนี่คือไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ต้องปรุงนะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้
แต่ถ้าไม่ตั้งไว้ตรงนี้มันจะเห็นพอดี
อืม อุ้ยช้อนเหมือนประเทศลาวเลย
ไม่ปิดทำไมเมื่อกี้ ไม่ได้ปิดมันยังไม่ปิดอะไรเลย มันไม่ทำงานเลย
เนี่ยอ๋อนี่ถ่ายอยู่
ใช่ไหม
เนี่ยคือ
ลองไปเที่ยวเวียงจันทร์กัน
แม่กดปิดแล้วก็เปิดใหม่เนี่ย เปิดใหม่
จะกินเตี๋ยว
กินแม่ได้กินกินแม่ได้
มันเปิดแล้วเนี่ยเห็นเต็มๆเลย เห็นสุดหล่อคนเดียวเลยเต็มๆเลย
นะ
ที่อีดบงไฟอย่างโอ้อีดเนี่ยก็อีด
เดี๋ยว
อีปรุงราง
อืม
ขอปรุงด้วยใส่น้ำตาลด้วย
น้ำตาลต้องใส่เค็มไหม
หมู อืม น่าจังโดเลย
เดี๋ยว
เอาไปนะไปไหนไป
ฮะ
ไปเวียงจันทน์มาค่ะหนูขโมยช้อนเข้ามา
แป๊บนึงผมกินปู
อืม
สอง
เดี๋ยวหากินของอร่อยคนเดียว
ไปกินกับพ่อไปกินกับพ่อ
แบมแบมมากินหน่อยไหม
นะอร่อยมาก
เอาก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินนะพ่อ พ่อ
อืม
จะกินก๋วยเตี๋ยว
รู้เดียวเหรอได้
ให้เขากินอิ่มก่อนพ่อค่อยกิน
ไม่เกินสามคำ
ขอถั่วอีก
กินเลยกินเลย ไปต่อพี่เขาหน่อยจ้ะ เอาตะเกียบใหม่นะครับ ไหนพี่เขาลูก อยู่ไหม
อืม มีเครื่องในด้วย ไส้มี มันคืออะไรครับพูดไม่เป็นเนี่ยเขาเลยเนี่ย
อืม เขาจะเกี่ยวนะครับ
เอาก็พี่เซฟก็บอกว่าขอตะเกียบนะครับ พี่เซฟผิดเหรอ
ใช่เหรอ
เออ
ได้ยินเด็กเขาจะเก็บหน่อย
พี่เซฟบอกขอตะเกียบหน่อยครับ
พูดไปยังไม่ดี
จริงเหรอ
ผมขอตะเกียบหน่อยครับ
อืม
แม่หูแม่เป็นอะไรนี่
กำลังฟ้องผมไปดิ
โอ้ลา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 
เก่งมาก
กินได้ก็แซ่บไปน้องทำหิวมาก แล้วก็แซ่บไปดิ กระเพาะปลาหมึก ตั้งใจจะมาทำคลิปทะเลเขาไม่ได้ทำ แต่สถานการณ์มันขึ้นบ่อมด้วยพี่น้อง ไปนอนอยู่
ลมแห้งคุณเนาะ
หาด อี โอ ดี มันไปเปิดไฟเปิดยังแล้วมันลมมันแห้ง ก็เลยโอ้เห็ดกลัวลำบาก อืมก็เลยไม่อยากเห็ด เลยตื่นต้มมาม่า ตอนเช้าก็ไม่อยากเห็ดยัง ซื้อก็กินอย่างเดียว อืม กี่โมงอะ กี่โมง
บ่ายสอง
ไปสองเนี่ย ไปถึงวังน้ำเขียวกี่โมงดิ
ไม่เขียว
สามสี่ห้าพอดีสามชั่วโมง ห้าโมง
ว่าเผลอๆพ่อจะถึงบ้าน
นะ
เดี๋ยวเผลอได้พ่อจะถึงบ้าน
มันไม่กลับบ้านเลยอ่ะ
ไปงานคิว เธอเอามาแก้วเดียวนะ
ผมผิดผมผิดเองอะ เขาก็บอกอยู่บริการตัวเอง อือหือ
เป็นไงต้มยำ
เปรี้ยว
ขึ้นฟ้าขึ้นนา
เอาเอาอย่างนี้มันอะ
อืมเอาไว้หน่อย อันนี้หมดแล้วเหรอ อืมแต่ยังจำ
ผมจะกินต่อ
มันหมดแล้ว
ผมกิน
กินเหรอ
ผมกิน กินไปอัน
ไม่บอกให้จะได้ให้
นี่ผมกินอย่างนี้
อร่อยเหรอ
อร่อย
ไม่กินไม่เป็นเท่าไหร่ กินไส้เท้า
กัด
ไม่ขมนะแม่
กัดทีละลายออกจากปากเลยนะ
อืม
โหอร่อยมาก
เป็นไงพ่อ
ร้านข้างทางสุดยอดมาก อืม